ครับ พบกับช่องตาต้าแม็คโครซิ่งครับ
ลงลงลง
มาดูเขาทำอะไรแต่เช้าเลยนี่ โอ้โห วันนี้ขับรถไถแต่เช้าเลยค่ะ โอ้ยตกตกตก โอ้โห
เอาวางวาง
พี่สนุกกันใหญ่เลยค่ะ ก่อนไปโรงเรียน
วาง โอ้
แต่เช้าเลย ว่านะ
วางวาง วางโอ้ เอาวางวาง โอ้
หยอกลูกแต่เช้า โอ้ยโอ้ยตกตก โอ้ มีการยืนสองด้วย ว่าน่ะว่าน่ะ พังคราวนี้แหละพังคราวนี้แหละรถไถน่ะ เอาขับออกขับออกจะไปส่งพี่ออมพิงไปโรงเรียนแล้ว
เดินเดิน
พี่ขึ้น พี่เขาไม่กล้า
เอาวางวางลง
พี่เขาไม่กล้าขึ้นหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ขึ้นก่อน
อยากขึ้นด้วย
อ้าว โอ้ ยกยก ยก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 อีก ยกอีก โอ้
ฮักแท้ๆ
ยกยก ยกขึ้นเออ
หน้าบ้านก็แฉะมากเลยค่ะฝนตกเมื่อวาน
โอ้
สนุกใหญ่เลยคนขับนี่ อิงโอนเดี๋ยวอิงโอนเดี๋ยวเปื้อน
ใจครับ
จะหักไหมนี่
เอา โอ้
พี่ออมอยากขึ้นลองไปขึ้นดูซิมันจะยกขึ้นไหมน่ะ
เอาขึ้นไหมลูก
หักไหม ฮะ ไปเลยขึ้นดูซิ
เอาของวางก่อนสิ วางวางให้พี่ออมขึ้นก่อน เดี๋ยวให้พี่ออมขึ้นก่อน โอ้สบาย โอ้ออมขึ้นมาหนักมากเลย
ยกลำบากเลยใช่ไหม
โอ้ ย ว้ายเพื่อนแล้ว
<laughs> ไปไปขับรถไถออกแล้ว
ไปไปไป
แม่จะส่งพี่ออมแล้ว
เอาลงลง โอ้
เอาลงพี่ออมพิงลง เอาพ่อไปขับออก โอ้ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม เอาไปไปไปพ่อพาขับยกขึ้น ถอยถอย
ไปไปไป
ค่ะไปขึ้นรถ รถฟอร์ดไปรถฟอร์ดไปรถฟอร์ด
อ๋อ
เออไม่ยอมไม่ยอม
เราจะไปโรงเรียนลูกถอยก่อนถอย
bye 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 คลิปนี้ขอเก็บความสนุกสนาน ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ กับเช้าวันพฤหัสบดีที่ 1 ตุลาคม 2563 นะคะ ขอบคุณมากนะคะในการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ